คนกับ Yu-Gi-Oh! Duel Links นะครับผมนะวิดีโอนี้จะเป็น Clear Stage Mission ของภาค Arc-V กันต่อนะครับผมนะต่อจากวิดีโอคราวที่แล้วก็เอ่อ Clear Mission ของ stage ที่ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะฮะแล้วก็จำเป็นต้องฟาร์มของด้วยพอสมควร นะครับซึ่งก็ผมก็แนะนำวิธีการการทำเคลียร์ไปแล้วในบางส่วนนะครับอันนี้เดี๋ยวเราจะข้ามกันไปนะฮะเดี๋ยวเราจะเป็นการทวน mission เหมือนเดิมนะแล้วก็เดี๋ยวจะข้ามดิ่งกันไปต่อที่ mission ต่อไปเลยนะฮะ อันแรกคือทำ damage จากการต่อสู้นะผม สี่หมื่นห้าพัน แต้มนะฮะ ในโลกของภาคนี้นะครับผมอันที่สองคือทำ life point ฝั่งตรงข้ามให้กลายเป็นศูนย์นะครับผมด้วย monster ที่ชื่อบูมดีว่าเดอะเมเรียชอยนะครับผมโดยใช้ตัวละครยูสูนะครับผมสู้กับยูยะเลเวลสามสิบนะฮะ อันที่สามคือทำการเอาชนะแบบ Comeback Victory นะครับผมในการสู้กับยูสูเลเวลสามสิบนะครับผมทั้งหมดสามครั้งโดยใช้ตัวละครยูยะนะฮะ แล้วก็อันที่สี่คือเอาชนะสิบครั้งโดยห้ามใช้การ์ดกับดักนะครับผมในโลกภาคนี้นะครับผมนะซึ่งก็เคลียร์กันไปแล้วทั้งหมดนะครับผมนะจัด deck บางส่วนในการทำไปแล้วด้วยนะครับผมนะก็ขอ ผ่านไปเลยนะฮะ เราจะไปกันต่อที่ stage mission สิบห้านะครับณตอนนี้นะครับก็เข้ามาสู่ช่วงครึ่งทางนะครับผม ของโลกภาคนี้นะเข้า สู่ช่วงครึ่งทางของโลกภาคนี้ นะครับอ่ะมีอะไรบ้างเรามาดูกันนะฮะอันแรกคือชนะสิบสามครั้งนะครับผมอันที่สองคือทำการอัญเชิญ monster แบบสังเวยนะ Tribute Summon คือการลง monster แบบสังเวยนะครับผมสามครั้งโดยใช้ตัวละครกองนะครับผมอันที่สามคือทำการอัญเชิญ monster Super Heavy Samurai Big Benkei สามครั้งนะครับผมโดยใช้ตัวละครกองแล้วก็อันที่ สี่ก็คือทำการอัญเชิญ monster แบบ Pendulum นะครับผมแปดครั้งนะฮะ อันนี้ก็เน้น mission ของกองนึงนิดนึงแล้วกันนะครับผมนะ ก็จะเป็นการ ปรับตัวละครนะฮะเปลี่ยนตัวละครนิดนึงนะก็อัน อันนี้ผมบอกเลยว่าก็คงไม่อะไรนะ จริงๆก็คือแบบ ใช้ skill นะครับผมใช้ skill เรียกจาก Big Benkei มาแล้วกันนะฮะถ้าใครไม่มี deck Super Heavy Samurai แล้วก็ที่สำคัญคือการต้องลงอัญเชิญ monster แบบ สังเวยด้วยนะครับผมนะ ทีนี้ก็ ชุบ นะ เออฮะเรามีอะไรบ้าง นะครับ ซึ่งอันนี้ค่อนข้างจะเหนื่อยลำบากนิดนึงแล้วกันสำหรับใครที่เราไม่แน่ใจว่าจะอัญเชิญ monster แบบสังเวยได้ไหมอะไรยังไงนะครับก็ ลองดูเอาแล้วกันนะครับทีนี้เนี่ย ประเด็นเนี่ยคือผมจะลง monster แบบสังเวย ยังไงง่ายๆนะครับก็ ผมมองว่า ผมมองอย่างนี้นะว่าต้องใช้ เอ่อ มอนเหลืองแล้วกันอ่า ผมจะทำแบบ ยังไงดีล่ะ โอเค ผมจะใช้เป็น Monster Normal นะครับ นะ Monster Normal นะครับจะจะเป็น Monster Normal Level สี่ Level เอ่อ Level หกแล้วกันนะครับ โดยจะใช้ Monster Normal เนี่ย ซึ่ง Monster Normal เนี่ยมันมีค่าพลังโจมตีที่ค่อนข้างสูงอยู่แล้ว นะครับ แล้วก็เอ่อเราใช้มอนเลเวลหกสัก ตัวสองตัวนะครับ ในการตั้ง ในการตั้งตัวนะครับ แล้วก็เอ่อตัว Super Heavy Strong Style ก็ช่าง เอ่อเราก็ไม่ต้องอะไรครับ เราก็ ค่อยๆค่อยๆทำ คือจะพยายามทำใน mission เดียวแหละ แต่ผมว่ามันก็ค่อนข้างเหนื่อยพอสมควรนะ โอเค แล้วก็ที่เหลือเราก็จะเน้นการ์ดจั่วแล้วกัน นะครับ อันเนี้ยผมแนะนำนะให้ไปใช้ กันใน สู้เกรดเลเวลสิบแล้วกันนะครับ ซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะง่าย กว่าที่เราจะต้องมานั่งทำเวลสูงๆอะไรพวกนี้ด้วย นะครับ อันนี้คือการจั่วนะ แล้วก็ลง monster แบบสังเวยเนี่ย เน้นสังเวยคือเลเวลห้าขึ้นไปนั่นแหละนะครับ เอาแบบภาษาชาวบ้านเลยก็ลงมอนสังเวยหนึ่งตัว ก็น่าเป็นการสังเวยแล้วเหมือนกันนะครับผมนะ ทีเนี้ยเราก็จัดเลเวลสิบไปนะครับ แล้วก็ใช้ Heavy Strong Style นะครับ ทีเนี้ยตัว mission เนี่ยมันต้องใช้กี่ครั้งใช่ไหม เดี๋ยวดูก่อน ไม่ค่อยมั่นใจ โอเคครับ ทำการเชิญ monster แบบสังเวยสามครั้ง แล้วก็เรียกวิบเบนเคสามครั้ง ก็ทำทำมันทีเดียวแหละ แต่ว่า วิบเบนเคต้องเรียกสามรอบอ่ะ คือต้องต้องสู้กันสามรอบแหละ นะครับ ทีนี้ก็ใช้ บอทที่อ่อนที่สุดในเกมนะฮะ บอทที่อ่อนที่สุดในเกม หรือจริงๆเราเรียกเอ่อ Super Heavy Samurai วิกเบนเคสามครั้งก็ได้มั้ง เพราะว่ามันลงแบบสังเวยอยู่แล้วอะ <laughs> นะ โอเค ใช้ได้ฮะ สวย อืม อ่ะ เราลงมอน สังเวยไว้หนึ่งตัวก่อนนะครับ อืม นี่จั่วแหลกเลยนะ เห็นไหม มัน พอเราจั่วแหลกครับ มันก็ได้อะ เนี่ย ได้บิ๊กเบนเคมาละ แล้วก็แค่ลงมอน ไปเรื่อยๆ นะ อันนี้ก็ อืม ลงไป นะครับ ก็ตีไปก่อนแล้วกัน ตีไปทีสองทีไป นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเทิร์นหน้าเราก็ลงบิ๊กเบนเคมาตีปิดเกม นะครับ อันนี้แบบเน้นโจไวนะ เน้นหาของไวด้วยนิดนึง ก็ช่วยได้เยอะ อ่า อืม โอเคฮะ อ่า นี่ครับ เอ่อ อย่างเมื่อกี้นะฮะ ก็ ได้ละ ทำการอัญเชิญ monster แบบสังเวยสามครั้งโดยใช้ตัวละครกองนะครับผมนะ ก็ตะกี้สังเวยครบสามครั้งพอดีพอดีเลยนะ อันนี้จะเหลือแค่อัญเชิญซูเปอร์ซามูไรเบนเคก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ทำแบบเมื่อกี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเคลียร์ไวได้อยู่นะครับ นะก็เป็น deck list ที่ผมว่ามันค่อนข้างง่ายอ่าเน้นมอนเหลืองนะครับเน้นมอนเหลืองเอาแล้วก็การ์ดจั่วซึ่งการ์ดจั่วพวกนี้มันจะอยู่ในพวก Structure Deck ที่เราซื้อมาแต่ต้นอย่างพวก Red Return of Red Eye อะไรพวกนี้นะครับ นะอ่าอันนี้แลกจากพ่อค้านะอันนี้แลกจากพ่อค้าไปแลกจากพ่อค้าหน้าเก่านะครับแล้วก็ส่วนการ์ดนี้รู้สึกว่าจะอยู่ในชุดแรกๆนะหรือว่าอยู่ในชุดเอ่อ Structure ของไคบะเก่านะครับ อี เอ็กซ์ Deck เก่า แต่มันจะเป็นก็ได้นะครับก็เอามันครบสามครบสี่ให้มันยี่สิบไปส่วนมอน normal นะครับผมนะที่เป็นพวกเลเวลของนี่เป็นรู้สึกว่าอัพ ได้จาก ระวังกิจกรรมก่อนๆอะไรพวกนี้หรือลองเอาตัว R ไปแลกก็ได้นะครับอย่างตัวนี้รู้สึกว่าจะกิจกรรมล่าสุดเลยมั้ง ที่เป็นอาคาบะริจินะครับผมนะแจกมานะส่วน เอส อาร์ ไม่ต้องสนใจครับเพราะว่า เอส อาร์ สมัยก่อนมัน monster พันพันเก้าสองพันนั่นแหละนะครับแต่ว่าตอนนี้กลายเป็น R ระดับ R อะไรพวกนี้มันก็หาไปเรื่อยๆแต่จริงแนะนำขั้นต่ำก็ประมาณ พันแปดร้อย ก็พอละ นะครับเอาละครับเดี๋ยวอของตัวที่ใช้ อัญเชิญ เบงเคก็ไปทำกันต่อเอานะครับผมนะเดี๋ยวอันนี้เราจะมาทำใน อัญเชิญ monster แบบ pendulum ใช่ไหมฮะอัญเชิญ monster pendulum ก็ อ่าสิบครั้ง สิบครั้งในโลกนี้ก็ เอ่อ ผมก็เรียกประมาณนี้แหละค่อนข้างจะ พิการหน่อย ยังไม่มีเอ่อ pendulum scale ที่น่าสนใจเยอะเท่าไหร่ นะ เดี๋ยวดูอีกที ก็ถ้าขี้เกียจก็ auto ไปนะครับผมการอัญเชิญ monster แบบ pendulum แปดครั้งนะครับผมนะ ถ้าอยากแบบขี้เกียจก็ อ่า auto ไปก็ได้นะครับแต่ถ้าจะเอา เอาไวๆหน่อยก็เล่นเองก็ได้นะครับ นะ อืมโอเค อันนี้ก็จะเป็น เธอหน้าเราก็เตรียมเรียกออไอได้ อืม อืม อืมนะครับแล้วก็ อันนี้อัญเชิญเพนดูลัมมาได้สองครั้ง อืม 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 อ่าเชิญต่อ นะครับ ไม่ต้องไปยิงด้วย อะไรเนี่ย เอออออโต้นี่แหมยิงได้ยิงเลยนะมึง มันก็จะประมาณนี้แหละ ตะกี้ผมอัญเชิญเพนดูลัมไปสองครั้งมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ดูก่อน อ่าใช่อันนี้เพนดูลัมสองครั้ง ก็คงเด็ก คงเด็กก็จะประมาณนี้แหละนะครับ แต่ถ้าเล่นมือเองก็น่าจะเซตเองได้อะไรง่ายๆหน่อยนะครับ อันนี้ผมจาก Structure Deck กล่องเดียวนะ ผมจะ Structure Deck กล่องเดียว แล้วก็ ไปหาการ์ดอื่นเสริมๆเอา อันนี้ได้จากอัพเวลของยูยะนะครับ แต่ก็ไม่ได้จำเป็นในขนาดนั้นนะ แต่ผมเอามาใส่แค่นั้นจริงๆนะครับ แล้วตัวสามใบนี้ก็จาก อัพเวลจากยูยะทั้งหมดนะครับ แล้วก็ Time Gazer กับ Star Gazer เนี่ยรู้สึกจะเป็นตัวที่ตอนที่เรา login ครั้งแรกเข้า ในแคมเปญของโลก Arc-V อยู่แล้วนะครับ นะ ก็มีประมาณเท่านี้แหละที่ผมพอเล่นออกมา แต่ถ้า Pendulum Scale ก็ไม่ได้เรื่องก็ตัวใครตัวมันละ นะครับ นะ ก็เดี๋ยวผมจะ ผมจะสู้เอ่อตกกระบอดอีกหน่อยนึงนะครับผมก็เดี๋ยวก็จะจบวิดีโอนี้ไปแล้วกัน นะครับ เพราะว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาสำหรับผู้ชมนะ เนี่ยเดี๋ยวดูเดี๋ยวสเกลเล่นแบบเนี้ย เนี่ยแล้วมันมาสเกลพร้อมกันเนี่ยมันจะเล่นยังไง เออผมปวดหัวเลย อืม อืม นะฮะ อันนี้ก็ปล่อย auto ไปแล้วกัน นะครับ เพราะมันเป็นเรื่องสเกลมันทำอะไรไม่ได้เลย ตัวตัวเดียวกันสเกลคนละนั่นกัน นะ เพราะถ้ารู้สึกว่ามือมันมัน มันเล่นแล้วมันโง่อะก็ ทำเองออกมาเลยแล้วกัน <laughs> นะครับ โอเค อันนี้พอได้อยู่ อันนี้พอได้อยู่ อืมเฮ้ยสวย สวยอยู่สวยอยู่ อืม อืม อันนี้ก็มันเชิญต่อ ครับ อันนี้ก็ลงมือเองได้ก็ลงมือไป แล้วค่อยปล่อย auto เอา <laughs> นะฮะ ช่วงนี้อาจจะน่าเบื่อสักนิดนึงนะครับผมนะสำหรับใครที่ติดตามดูวิดีโอใหม่ไปนะครับ อ่าก็คือผมจะอธิบายแบบว่าเอ่อช่วงที่มันมีปัญหา หรือ mission ที่มันดูแล้วมันค่อนข้างยากเนี้ยอันนี้ผมจะช่วยเหลือดูดูอ่าช่วยเหลือตรงนี้ให้ นะครับผมนะแต่ส่วนแบบว่า mission ทำ damage อะไรพวกนี้ซ้ำๆมันมันซ้ำจนหลายภาคแล้วอะนะครับถ้าใครตามผมมาตั้งแต่ต้นๆนะ เอ่อผมทำมาเยอะมากเลยพวก Unfed Damage อะไรพวกนี้มันค่อนข้างจะเยอะมากแล้วอะนะครับเลยไม่ค่อยแบบเอ้ยต้องมาทำอะไรพวกนั้นขึ้นมานะ ทางเกเซอร์มีใช่โอ้ยเปลี่ยนเอ้ย อ่ะไม่เป็นไรค่อยว่ากันอีกที อืม แต่ถ้ารอบหน้าไม่มี Spellcaster โอ้อะไรวะเนี่ย ห้าสี่สาม หนึ่งเหรอ เดี๋ยวนะ เออมันเป็นสเกลแปดแต่ว่าถ้า ไม่มีออสไอใช่ไหมถ้าไม่มีออสไอหรือเมเชียนเนี่ย มันจะกลายเป็น สเกลสี่ทันที เนาะ โอ้โห ฟอร์มอนห้าสองสามสี่ ช่างมันละ อันนี้ก็ อืม ก็ยังเพนโดลัมได้บ้าง นะครับ อือฮึ อืม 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 เอาละ นะก็ mission ที่เหลือก็ไปทำกันต่อเอานะครับผมนะส่วนอันนี้ผมก็ อ่าไม่ได้ ตรงนี้ออกไปก็แนะนำเพราะอ่าตอนนี้ตะกี้ก็แนะนำวิธีการเล่นอะไรตรงนี้ไปแล้วนะครับผมก็ คงน่าจะไม่มีอะไรที่มันยากเกินไปแล้วนะครับ อ่าสำหรับวิดีโอนี้นะผมก็ขอจบเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับพอดีมันจังหวะ reboot ได้เลย นะครับสำหรับวิดีโอนี้ขอจบไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่ในวิดีโอตอนหน้านะครับผมสวัสดีครับ